คำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม Rtee channel สิพาพี่น้องมากินนี่ครับ ลาบเลือดพี่น้องลาบเลือดหรือว่า อั่มหมูก็ได้ครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดหมูสุกนะครับแล้วก็ใส่เลือดครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่หมูดิบมันสิ อันตรายนะพี่น้องหูดอกหูดับมันที่ยากครับผม มื้อนี้ก็ได้กินกับกระเทียมบักพริกครับพี่น้องแล้วก็ นี่ครับพี่น้อง ผักกาดหินผักกาดหิน ผักกาดหินเกาหลีครับผม ไอ้คันเกาหลีก็ ต้นหัวบูครับพี่น้อง แต่มันดีรสชาติจังผักกาดหินบ้านเฮาเลยครับผม แล้วก็มีบักเขือยาวครับบักเขือม่วง พี่น้อง กะหล่ำพร้อมครับผมว่าไอ้บ่แม่นกะหล่ำผักกันนั่นครับสลัดครับผม แล้วก็มีต้มน้ำซุปมาสดพร้อมแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ยเว้ากัน นั่นครับ ปากก็บ่ไปตามคืดเนาะ มาพี่น้อง ใส่กันเลยครับบ่เว้าหลายครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเท่านี้ครับ นี่ครับผมข้าวเหนียว ใส่แล้วเนาะพี่น้อง ลาบเลือดว่าซั่นเด้มื้อนี้ คำแรกลองมื้อ สดเลือดก่อน ครับพี่น้อง โอ้ขอข้าวพี่น้อง ขอข้าวอยู่ครับ ผักกาดหินพี่น้อง <coughs> โอ้ขอโทษเด้อ เผ็ด พี่น้อง จำนะครับ คำใหญ่ๆครับ โอ้ขอทานพี่น้อง ลองมือกับสลัดเนาะ สลัดนี่ครับกรอบๆครับผม นี่ กินกับลาบเลือดเนาะสดคำใหญ่ๆเลยครับ โอ้แซ่บพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอดจนนี่ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆตามเลยครับ คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหา ถ้วยหาซ้ำเป็น อุปกรณ์ประจำกายเนาะ มาไว้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้กับถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนน้ำบ้านนี่แหละครับไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิไปตลาดไปหาซื้อซ้ำซื้อถ้วยซื้อ อิหยังดีๆเหมาะๆ กับการกินให้พี่น้องเบิ่งมาเฮ็ดสู่เบิ่งนะครับเนาะ มันจังสิเข้าท่าหน้าครับ พี่น้องคำใหญ่ๆเลย เนี่ย โอ้เกลือยาวเกลือม่วงไม่ได้กินพี่น้องเบิ่ง เอาครับพี่น้อง มันบ่กรอบนะครับเกลือม่วง แต่ก็ได้รสชาติของมะเขือ คือกันนะครับ ผมก็ลืมตัวพี่น้อง มะเขือเมื่อคืนนี่สีเอาให้อยู่พี่น้อง สีเอาให้มาถุงบักใหญ่นึง ไม่ได้เตรียมมาเฮ็ด มากินพี่น้องเบิ่งเลย เอาซ้ำนี่ไปก่อนครับมื้อนี้ ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับลาบเลือดคำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้องเผ็ดมาแล้วบัดนี้ ใส่พริกหน่วยเนาะ 4-5 หน่วยโคคักเขาท่า ผักกาดหินพี่น้อง คือกันรสชาติคือกันเป๊ะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิ ซื้อมาคั่นส้มสู่ กินกับป่นสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ คั่นส้มก็แซ่บเด้พี่น้อง จั่งส้มผักกาดบ้านเฮาเลย ขอทานพี่น้อง โอ้เริ่มเผ็ดแล้วเด้อบัดนี้ ตักกระเทียมใส่น้ำครับ แซ่บสุดยอดคือเก่าครับมื้อนี้ จักเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังบ่พี่น้อง จักลาบเลือดจักลู่จัก อ่ำเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าผม เฮ็ด ใส่ทุกอย่างนะ ใส่ใบบักกูดใส่ตะไคร้ใส่กระเทียม จักเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังครับแต่สูตรผมนะครับใส่รส ใส่หลายแซ่บหลายครับของมื้อนี้สมุนไพร พี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้ คำใหญ่ๆคือเก่า กาครับผมพี่น้อง มื้อนี้กับเมนู ลาบเลือดเนาะ แล้วแต่สิเอิ้นครับลาบเลือดอ่ำลูกก็ว่ากันไปครับแล้วแต่ไผสิเอิ้น แต่ของผมก็แซ่บนัวเข้ากันลงโตคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าผมสิเฮ็ดอันใดสู่พี่น้องเบิ่งก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ผมด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ